สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ใส่ลูก พี่น้องเอ้ย ลูกชายมานอนนำ แต่ว่าบ่กุ้มคืน พอสลบบ่ได้นอนเบิดคืน ลูกชายกวน เพราะว่า ยามกลางคืนมาหมอสิบ่ให้เราใกล้เลยเนาะ หมอสินอนแต่กับอาวหมอ โอ้อิหยังอะนะลูก โอ้บักน้อยๆนะมันขี้ไห น่ะ พอสลบซะละทุญ่านะแม่ลูก ทุญ่า ทุญ่า เอ้าบักน้อยๆขี้ไห เอาไปเบิ่งดูมันขี้ไห อุ้ยอิหยังอะนะงู นั่น อาวน่ะบ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้อง หลานกวน ฮะ ไส ไส ไสลูก ฮะ อุ้ยบักน้อยๆน่ะมันเฮ็ดหยังอะนะ แน่ นั่น มันเฮ็ดหยังอะนะ แน่ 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 มันเฮ็ดหยังลูก หึ อู้ งูนี่ใช่งูน่ะ ใช่ นั่น นั่น โอ้ย ง่วง กันแนวนี้สิได้มาส่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอน จะน้อยละข้างจะน้อยละข้าง มาคำสิเมื่อบ่ ฮะ อิหยัง งู งู นั่น เขียด เขียด ว้าย อีพืช ว้าย ช้าง แน่ แน่ อีพ่อเบิ่งให้แน่ อ่ะอีพ่อเบิ่งให้ลูก พ่อเอ้ยเบิ่งโทรศัพท์ให้หำแน่ พ่อเอ้ยอ้าวอีพ่อเบิ่งให้นะแม่ เป็นหวัดบ่สบายแน่พี่น้องเอ้ย หมอบ่สบายหมอเป็นหวัด บ่งามสิเอาบ่ลูกมิมๆนะ หึ ว้าอีหมี ดึงลงมาให้หน่อยเฮ้ย ดึงลงมานอนนอนอีแท่นในอีหมีน่ะ ดึงลงมาทับคอมันแล้วอ่ะ อืมอันนี้อีพอดึงลงมาให้นะ อืม อืมนอนบัดนี้อืม อืม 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 อีมีทับคอแหละหืม อืมอีมีทับคอ นอนเต็งมันบักหำกะ นอนเต็งมัน อืม อืม โอ้ยง่วงนอนพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ นอนเต็งมันอีมีนะ อืม อืม อืมตกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม นี่อีปออุ้มไว้เลย นี่เด้นี่ตัวหนึ่ง เอา เอา อืม มาบ่อยากนอนบ่ลูก ฮะ โอ้ยหัวซักจะเด้อเอ้ย เอาดากนี่บ่เนาะให้ปลาลุงเบิ่งเนาะ เฮ้ย อีแทน เอาดากนี่บ่ให้ปลาลุงเบิ่งนะเบิ่ง เฮ็ดอีพ่อให้อีพ่อนอนนะ มื้ออื่นผัดไปอีพ่อผัดไปเลี้ยงงัวได้น่ะ ลุกมาเล่นเซยบ่ยอมหลับยอมนอน พูด นั่นเสียงแมว มึงทำสิกินบ่ มาอาส่งให้มา มาอาไปเฮ็ดไหนมา นั่น มาได้ยินอยู่เสียงแมวน่ะ มาอาไปเฮ็ดให้มา มันแน่น ซูชินะ อยากให้อาว กอดอืม อยากเอากระเต้านมไปเฮ็ดให้ก็บ่ให้ พูนตีหัวพูน พูน มึงทำมาอยากนอนบ่ลูก มาอาส่งให้ใหม่มะ หำ